ไม่ขอแข่งยอมหลีกทางให้ชนะขาดไปเลย เบลล่าราณียอมแล้วไม่ขอแข่งกับมีนพีชญา ทั้งสวยเก่งแถมเป็นเจ้าของธุรกิจ ถึงชีวิตนี้จะไม่ต้องเป็นดารา ก็ไม่ลำบากตัวเองอะไรสำหรับนางเอกสาวมีนพีชญา ที่ครอบครัวมีธุรกิจขนาดใหญ่รองรับไว้ เป็นธุรกิจศูนย์รวมสินค้า วัสดุก่อสร้างขนาดใหญ่ในจังหวัดขอนแก่น โดยสาวมีนก็วางคาบนางเอก สวมหมวกนิรภัยลุยตรวจโครงการจัดสรรโปรเจกต์ใหม่ของครอบครัว ที่เจ้าตัวลงแรงและได้ควักทุนกว่า หนึ่งร้อย ล้าน และไปดูความเรียบร้อยด้วยตัวเอง ที่ตอนนี้โครงสร้างใกล้ที่จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว พร้อมแคปชั่นระบุว่า เกิดเป็นผู้หญิงไม่ต้องหยุดสวย และไม่ต้องหยุดหาเงินนะคะ เพราะถ้ามีเงินแล้วเราจะหาผู้ชายเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ ทำงานเก่งน่ารักนิสัยดีมีหมู่บ้านทางด้านเบลล่าราณีเห็นด้วยกับเรื่องนี้มากๆ เขามาคอมเมนต์บอกว่าประโยคสุดท้ายชนะมาก ล่าสุดเบลล่าราณีเผยว่าเธอไม่ขอแข่งกับมีนพีชญา ที่ก่อนหน้านี้มีนโพสต์ว่าเกิดเป็นผู้หญิงต้องไม่หยุดสวย และต้องไม่หยุดหาเงินนะคะ เพราะถ้าเรามีเงินเราจะมีผู้ชายเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ ทำงานเก่งน่ารักนิสัยดีมีหมู่บ้านเบลล่าเผยอีกว่าเราแข่งกับเขาไม่ได้เลย เพราะเขาเป็นถึงเจ้าของหมู่บ้าน ก็ชื่นชมมีนในส่วนนี้ และมีนชนะขาดไปเลย ถือว่าเป็นทั้งสองสาวที่เก่งมาก ทั้งโสดสวยรวยเก่ง ครบเครื่องเลยล่ะค่ะ